สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการเติมน้ำมันที่อเมริกานะคะ โดยไม่ต้องใช้พนักงาน เราสามารถเติมเองได้เลยค่ะ สอดบัตรเครดิตการ์ดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะบอกว่า remove your card ก็คือดึง card ออกเลย รอสักครู่ค่ะ นี่เขามีข้อความถามว่าเราใช้บัตร reward หรือเปล่า
Skip.
นะคะ เราไม่มีค่ะ เราก็skip ข้ามไปนะคะ เราเป็น credit card Visa ธรรมดา แล้วเขาก็ให้ใส่ zip code ก็คือรหัสไปรษณีย์ของบ้านเรานะคะ ใส่เสร็จแล้วก็กด enter ได้เลยที่ปุ่มสีเขียว จากนั้นก็เลือกค่ะว่าเป็น 87 เป็น 89 หรือ 91 นะคะ แล้วก็เติมตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายไหมล่ะคะ ที่นี่สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องใช้พนักงานค่ะ เติมเองได้เลย ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ The Girl Inter ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะว่าวิดีโอหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ